สวัสดีครับหาคำตอบจากองค์พระ ทีแรกอะองค์เนี้ยนะผมตั้งใจว่าจะเอาไว้สัปดาห์หน้านะครับค่อยเอาไว้เผยแพร่แต่เผอิญไม่ได้ ต้องเผยแพร่แล้วเพราะว่ามีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ มาจีบหลังไมค์นะครับก็เลยแบ่งกันไป บวกไม่เยอะด้วยบวกบางๆครับบวกบางๆบวกพอค่าขนมเล็กๆน้อยๆเพราะว่าเกรงใจพี่เขาแล้วเพราะว่าพี่เขาแอบมาแบ่งผมไป หลายองค์ละ หลายองค์ละหลายชิ้นละก็เหมือนพี่ๆหลายๆคนนั่นแหละครับตอนแรกๆก็ซื้อผมแพงอ่ะพอนานๆวันเข้ายิ่งถูกยิ่งถูกยิ่งถูกลงก็คือ ผมพูดแบบลูกผู้ชายนะธรรมดาแหละครับแรกๆก็ เราก็บวกหนาหน่อยประมาณนั้นเพราะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเจอกันอีกหรือเปล่าใช่ไหมล่ะครับแต่พอ นานวันไปมีพี่ๆหลายๆท่านน่ะจะเรียกว่าเป็นผู้สนับสนุนดีกว่าอย่าเรียกว่าเป็นลูกค้าขาประจำอย่างเงี้ยมันก็ไม่เชิงเพราะว่าผมมีอาชีพอย่างอื่น ก็มีพี่ๆหลายๆท่านน่ะก็มาแบ่งแวะเวียนกันแบ่งมีอามีคุณอาหลายๆท่านมีพี่ๆหลายๆท่านมีน้องๆหลายๆท่านอีกด้วยนะครับแวะเวียนแบ่งกันมาช่วย พอยิ่งแบ่ง <laughs> ยิ่งแบ่งยิ่งถูก <laughs> ไม่ต้องตกใจลองสังเกตดูได้ยิ่งแบ่งยิ่งถูกเพราะว่าภาคหลังก็คือประมาณว่า ผมก็ไปหามา จากการคัดกรองจากความรู้ของผมก็ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็แน่นอนอ่ะสมมุติว่าผมได้มาราคาประมาณนี้ใช่ไหมล่ะผมก็ขอบวกนิดนึงเป็นค่าความรู้ค่าเหนื่อยอะไรหน่อยแต่ก็ไม่ได้มากหรอก ผมเชื่อว่าพี่ๆเพื่อนๆน่าจะทราบดีแหละกับราคาแต่บางชิ้น มันต้องสมเหตุสมผลนะครับบางชิ้นมันหายากมันก็ต้องราคาต้นทุนก็สูงละเพราะว่า ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบซื้อของแบบ สไตล์ของลุ้นนะครับผมชอบซื้อของที่มันชัวร์ๆครับที่มันชัวร์ๆไม่ว่าจะเป็นสายอนุรักษ์หรือว่าสายสากลนั่นแหละคือผมไม่ชอบแบบ ไปตามเก็บแบบ ของแบบของลุ้นมาแล้วก็ เอามาโมเมอะไรเงี้ยคือมันไม่ใช่ละเราเติบโตขึ้นเราทำช่องนี้มาก็ปาไป กี่ปีแล้วล่ะเข้าปีที่3แล้วใช่ไหมล่ะก็ มันต้องเติบโตขึ้นถ้าเกิดคุณย้อนไปดูผมตั้งแต่ต้นมาดูพัฒนาการแล้วก็ดูหน้าพระของผมที่มันเปลี่ยนไปผมอาจจะนำเสนอในเรื่องของพระสายอนุรักษ์นะครับ เน้นไปทางสายอนุรักษ์ซะส่วนใหญ่คือจะไม่ได้ค่อยเน้นเรื่องสายสากลนิยมนะครับแต่ผมเชื่อว่าผมพาพี่ๆเพื่อนๆมาที่ติดตามผมอ่ะอย่างน้อยได้ไอเดียได้ หลักการพิจารณาผมเล็กๆน้อยๆเอาไปผมเชื่อว่า มันได้ประโยชน์จริงๆ นะครับปัจจุบันนี้ก็หลวงพ่อเงินผมก็ชื่นชอบหลวงพ่อเงินมาตั้งแต่ช่วงแรกๆแล้วช่วงแรกๆก็หน้าพระอาจจะสเปะสปะหน่อยก็คือแต่ช่วงแรกๆอะผมก็พูดตรงว่าผมก็ไม่ค่อยได้มั่นใจนะและช่วงแรกๆก็ไม่ค่อยจะผมมีคนมาขอแบ่งผมเหมือนกันนะช่วงแรกแต่ผมจะไม่ค่อยได้แบ่งหลวงพ่อเงินให้ใครนะครับช่วงแรกๆขนาด เขาโทรมาว่าขอแบ่งแล้วช่วงแรกๆนะเมื่อประมาณสัก2 ปีก่อนอะไรประมาณนี้ผมเคยนำเสนอซึ่ง อย่างว่าเราก็ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่นักแต่เราก็ส่งประกวดสายอนุรักษ์อะไรบางที่ยังก็ผ่านนะแต่ผมก็ยังไม่พร้อมจนมาช่วงนี้แหละครับช่วงปีหลังๆเนี่ยพอเรามาเริ่มรู้จักกับกู่เขาผ้าใต้แล้วก็กู่ต่างๆเนี่ยมีความมั่นใจมาก แล้วก็มีคนคอย support เรื่องข้อมูลอะไรต่างๆคือมั่นใจครับมีความมั่นใจแล้วก็พร้อมมากๆครับ อ่ะวันนี้เป็นแป๊ะยิ้มทีแรกตั้งใจองค์นี้จะเอาไว้นำเสนอ สัปดาห์หน้า <laughs> แต่ไม่ได้ก็ไม่ได้เสียแล้วเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะต้องจัดส่งให้พี่เขานะครับองค์นี้มีเสน่ห์มีเสน่ห์ไม่แพ้องค์เมื่อคลิปที่แล้วนี่คือองค์เมื่อคลิปที่แล้วนี่ แต่จริงๆผมชอบองค์นี้มากนะจริงๆผมชอบองค์นี้มากเลยองค์นี้เขามีเสน่ห์มากอะคือแบบ และอย่างทุกครั้งที่ผมจับนะแบบ คือทุกครั้งที่ผมสัมผัสเนี่ยผมมีอาการขนลุกเนี่ยทุกครั้งเลยนะที่ผมสัมผัสองค์เนี้ยคือผมจะไปวางไว้ไหนก็แล้วแต่พอผมหยิบปั๊บมันจะมีอาการแบบขนลุกขึ้นมาทุกครั้งเลยนะองค์เนี้ยอาจจะเพราะผมชอบและถูกใจนะครับก็ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไปดู EP ก่อนหน้านี้ก็คือรู้สึกเป็น EP ที่350นะครับ อ่ะ ไอพระสององค์นี้มาจากคนละที่กันนะมาจากคนละที่องค์เนี้ยเขาเลี่ยมเดิมมา แล้วก็ตอนแกะมาก็ ผมเป็นคน ผมอาจจะมีบุคลิกที่มันแบบเซอร์เซอร์หน่อยนะลกๆอะไรเงี้ยแต่ผมชอบอะไรที่มันแบบ อะไรที่มันมอมแมมแมมแบบมีไขมันมีแบบพวกเศษอะไรแบบติดผมไม่ชอบผมก็เลย ทำความสะอาดเล็กน้อยแต่พอเอิญทำความสะอาดออกมาแล้วมันสวยมากนะองค์เนี้ยลองไปดูคลิปนะครับคลิปที่ EP ที่350สวยองค์นี้สวยชอบแต่องค์นี้ก็ไม่แพ้กันองค์นี้เขามีเสน่ห์ก็คือเป็นพระที่กึ่ง เป็นพระผิวกรุเหมือนกันเป็นพระผิวกรุแต่ว่ามีการสึกหรอที่ไม่มากเท่าองค์นี้นะครับแต่ยังทิ้งร่องรอยอื่นๆให้เราได้เห็นแล้วก็ มีเสน่ห์ครบถ้วนเลยมีทั้งผิวสีแบบ คือครบถ้วนแต่สององค์นี้เป็นพระที่มีลักษณะผ่านการใช้งานมาทั้งคู่นะผมบอกไว้ก่อนนะครับแต่องค์นี้คือจะทิ้งร่องรอยความเดิมไว้พอสมควรนะครับมาดูกัน เรื่องพิมพ์เราคงไม่ต้องคุยกันแล้วมั้งครับเพราะว่า EP ที่350ผมอธิบายไปแล้วว่าพิมพ์แป๊ะยิ้มเนี่ยเราควรจะต้องเห็นอะไรบ้างนะครับพิมพ์แป๊ะยิ้มเนี่ยเท่าที่ผมเห็นนะกระแสโลหะจะแตกต่างกับพวกพิมพ์กลุ่มขี้ตาแล้วก็กลุ่มฐานสูงจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับเหมือนกับว่าเนื้อเขาเป็นโซนละเอียดหรือว่าบางองค์เนี่ยจะมีลักษณะแบบพายเงินนะชัดเจนเลยนะ ในพิมพ์แป๊ะยิ้ม เนื้อเขาจะออกเป็นโซนแบบ ออกไปทางโซนแบบ ค่อนไปทางเขียวทางขาวไปเลยนะประมาณนั้นแป๊ะยิ้มนะแต่เขาก็จะมีความปลั่งชัดเจนเลย กระแสเนื้อเหมือนกับว่า เขาคุมไฟได้ดีแล้วก็ความคมชัดความสวยงามเขาจะมีมากกว่าพิมพ์ขี้ตานะ ประมาณนั้นนะ ไม่ได้รู้สึกไปเองนะมันจริงๆนะครับอย่างแรกเลยเมื่อเราได้มาแล้วแน่นอนคุณต้องตรวจสอบนะครับกระบวนการผลิตความคมชัดของแม่พิมพ์ความล่ำความสันขนาดขององค์พระสำคัญนะครับขนาดขององค์พระจำให้แม่น ขนาดเขาแม่พิมพ์เดียวกันเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีความขนาดใกล้เคียงกันนะครับ ถ้าเกิดกรณีองค์ไหนที่มันเกิดอาการผิดพลาดอย่างเช่นมีการแฟบมีการบิดความเบี้ยวอะไรก็ต้องดูให้สมเหตุสมผลให้ได้แต่เป็นไปได้ ถ้าไม่มั่นใจอย่าฟักสตังค์จ่ายแค่นั้นเองนะครับนี่ องค์นี้ก็เป็นพิมพ์แป๊ะยิ้มนะครับก็จะมีเนี่ยความคมชัดลูกกระตรงลูกกระตาอะไรต่างความชัดลึกหูเหอต่างๆนะครับและที่สำคัญนี่อันนี้ตำหนินะผมไม่รู้ว่าเขาใช้พิจารณากันยังไงหรือเปล่าที่อื่นแต่ว่าผมอะเท่าที่เห็นน่ะเนี่ยจะมีเส้นตรงนี้แอบนะครับเนี่ยเป็นเส้นที่คมๆเห็นไหมคมๆชัดๆนะครับเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมคมๆชัดๆนะครับแล้วก็บริเวณนี้มีอีกเส้นหนึ่งแต่ตรงเนี้ยมันมีลักษณะดินกุหรือว่าขี้กุมันติดอยู่ก็เลยไม่สามารถดูได้นะครับแล้วก็บริเวณนี้ด้วยเนี่ยใต้สังกติตรงนี้เหมือนจะมีเส้นแตกนะครับเดี๋ยวเอาอีกองค์มาเทียบกัน เนี่ยเหมือนจะมีเส้นแตก เนี่ยบริเวณเนี้ยเนี่ยมันเหมือนจะมีคล้ายๆเส้นแตกต้องมีอีกหลายๆองค์จะมาเทียบนะแต่ผมว่าผมมั่นใจนะ มันจะเป็นเหมือนเส้นเนื้อเกินเลยสักอย่างเอาว่าดูตรงนี้แล้วกันเนี่ยคมๆนะเอาว่าดูโดยสังเขปแล้วรู้สึกว่าตรงคอเนี่ยเขาจะมีเหมือนเป็นเส้นแตกนะใต้คอเนี่ย ผมไม่แน่ใจเนี่ย ต้องเดี๋ยวผมต้องเห็นอีกหลายๆองค์ก่อนเพราะเอิญเนี่ยผมเพิ่งได้มาผ่านมือมาประมาณ ไม่กี่องค์เองแต่ก็ไม่ได้มาสังเกตอะไรจริงจังนะครับนะ อ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในบริเวณนี้ถ้าองค์ที่สวยเห็นไหมเนี่ยแข้งเนี่ยองค์เนี้ยเห็นไหมจะขึ้นเป็นสันเลยนะครับแล้วตรงนี้จะเป็นนิ้วโป้งค่อนข้างที่จะเป็นกลมๆแล้วก็มันจะมีลักษณะแหลมๆแตกๆนะครับวิ่งจากปลายเท้าออกไปนะครับนึกออกไหม เนี่ยจะมีลักษณะอย่างเงี้ยมีเส้นแบบวิ่งแตกๆแหลมๆตรงนี้ไปคมๆนะสันตรงนี้จะชัด แล้วแต่องค์ นะครับสังเกตดูแล้วกัน เนี่ยองค์เนี้ย เนี่ยมีรอยนิ้วมือก็คือองค์นี้มีความใกล้เคียงกับบางคานมากพิมพ์ใกล้เคียงกันก็คือพูดง่ายลักษณะเนี่ยมีความใกล้เคียงมากเลยต่างกันแค่เสียนเองนึกออกไหม อ่ะ บริเวณด้านหลังนี่เห็นไหมองค์นี้ค่อนข้างชัดนะชัดเจนนะ ชัดเจนมากเนี่ยหูเขอมีความชัดนะครับมีความลึกคอมีความลึกไม่เบลอไม่เพี้ยนอ่ะ นะครับบริเวณก้นมีชนวนบางองค์อาจจะมีโค้ดนะครับมีโค้ดไม่มีโค้ดไม่ใช่ปัญหานะครับมีโค้ดไม่มีโค้ดไม่ใช่ปัญหาเอาดูให้มันแท้พอนะครับโค้ดเนี่ยเขาต่อกันที่หลังนะนึกออกไหม องค์นี้มีข้อเสียอะไรองค์นี้มีข้อเสียตรงที่ว่าจมูกเขาหล่อไม่ติดนะครับแต่อื่นๆแล้วดูง่ายเป็นพระที่ดูง่ายอีกหนึ่งองค์เลย เห็นปะบริเวณหัวเนี่ยบริเวณเศียรหลวงพ่อเนี่ยบริเวณหัวหลวงพ่อเนี่ยภาษาชาวบ้านเนี่ยคือมีการสึกหรอพอสมควรนะครับแต่ก็ไม่ได้สึกเท่าองค์ก่อนหน้านี้นะครับองค์นี้สึกน้อย เนี่ยมีการสึกน้อยเนี่ยแขนก็สึกหน่อยนะครับตรงนี้ก็สึกไปนิดนึง ตาม ไม่มีอะไร ทำให้เรารู้สึกว่ามันผิดสังเกตการสึกเนี่ยมันต้องสึกแบบเป็นระนาบที่เหมาะสมนึกออกไหมครับไม่ใช่ว่าบริเวณนี้ติดหมดแต่หน้านี่สึกหมดเลยอ่ะผมเห็นเดี๋ยวนี้พระเขาทำออกมาขายกันนะเห็นไหมหน้าเนี่ยสึกหมดเลยแต่ตรงนี้นะ ไม่โดนไม่แปลกเหมือนกัน <laughs> มันเป็นไปไม่ได้ไงปกติเนี่ยถ้ามันสึกเนี่ยคือระนาบการสึกเนี่ยมันต้องเป็นลักษณะแบบนี้ถ้าเกิดหน้ามันสึกเข้าไปเงี้ยนะบริเวณนี้มันก็ต้องหายหมดแล้วต้องไม่เหลือแล้วนะครับก็ต้องดูอ่ะแล้วไม่ใช่แค่บริเวณนี้นะคือมันจะต้องแบบสึกอ่ะสึกทั่วไปเลยอ่ะ ถ้าเกิดมันสึกถึงขนาดนั้นเข้าใจไหมครับเราจะเลือกสึกไม่ได้คือเราจะเลือกสึกแบบระนาบเดียวอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้ เพราะนั้นไม่ต้องสึกแบบทั่วไปนะครับ อ่ะ เรามาดูลักษณะผิวกรุนะครับ องค์นี้มีดินกุหลงเหลืออยู่นะครับ ส่วนตัวผมแล้วถ้าเป็นพระผมได้มาตั้งแต่แรกผมจะทำความสะอาดผิวกรุออกให้หมด ดินกรุเหล่านี้ผมจะคงเหลือไว้เล็กน้อยแต่อันเนี้ยธรรมดาครับคนเขาได้มาแล้วก็แรกๆนะผมก็เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ออกมาจากกรุก็เป็นมงคลหมดเพราะนั้นดินเหล่านี้เขาก็เลยปล่อยไว้นะครับ สังเกตได้ไงดินเนี่ยเราจะมั่นใจได้ไงว่าดินอันเนี้ยเอามาแปะไว้ภายหลังหรือเปล่าเพื่อที่มาหลอกขายไม่ใช่ครับผมมีดินกรุให้ดูนี่ตัวอย่างดินกรุนะครับ นี่คือดินกรุนะครับตัวจริงเสียงจริงนะ นี่คือดินที่ออกจากกรุนะ นี่ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับเนื้อหาประมาณนี้ เนี่ย นี่คือดินกรุนะครับตัวจริงจริงๆแล้วเนี่ยให้พวกที่สายจับพลังได้มีพุทธคุณด้วยนะครับดินพวกนี้ผมตั้งใจว่าจะเก็บรวบรวมไว้นะครับตอนนี้เก็บได้ประมาณสักร่วมๆครึ่งกิโลนะดินกรุเหล่านี้ผมได้จาก ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาตอนที่เขาเปิดกุนะครับของกุเขาพาใต้แล้วก็กุอื่น รวบรวมไว้ผมไปขอเขาที่แรกผมจะไปขอซื้อก็เขาก็เอามาให้แล้วก็มีน้องๆที่เขา แกะไหแกะอะไรต่างๆก็รวบรวมมาให้ผมก็โอเคเก็บไว้เดี๋ยววันใดวันหนึ่งอ่ะน่าจะได้ใช้ประโยชน์เพราะว่า คนที่จับพลังได้นะครับเนี่ยผมถือได้ลองจับได้เลยครับมีพุทธคุณของหลวงพ่อเงินเต็มเปี่ยมนะครับกับดินกุเหล่านี้นะครับ 100% ด้วยนะ เห็นไหม นี่คือดินกรุเนี่ย เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นผมเคยเห็นดินกรุผมถึงได้รู้ว่าดินกรุอันไหนเป็นดินจริงดินไหนไม่จริงนะครับ นี่คือดินกรุนะครับ นี่คือดินกรุนะ 100% ด้วย เห็นไหมเนี่ยตรงนี้มันเป็นร่องรอยแบบองค์พระที่ติดอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยติดอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยแล้วนี่เป็นสนิมจากองค์พระที่เขาติดมาจากดินกรุเนี่ย เห็นไหมเนี่ยเป็นร่องรอยสังฆติเห็นไหมเนี่ยรอยริ้วจีวรเห็นไหม คือพระเนี่ยเขาติดอยู่ในเนี้ยนึกออกปะแบบเขาติดแบบติดอย่างเงี้ยนึกออกปะเวลาแกะมันก็แกะออกมาก็จะก๊อปปี้รูปติดมาด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะประมาณนี้ดินกรุเดี๋ยวค่อยว่ากันผมมีพอสมควรละเดี๋ยวไว้ที่ไหนเขาทำพระทำอะไรก็ติดต่อมาเดี๋ยวผมจะแบ่งไปให้แบ่งเอาไปทำวัตถุมงคลได้นะครับ อ่ะ องค์นี้จะมีดินกรุนะครับมีดินกรุแล้วก็มีลักษณะขี้กุขี้กุก็คือเดิมแรกก็คงจะไม่ได้ดำขนาดนี้หรอกก็คงจะเป็นลักษณะเริ่มจากสีน้ำตาลนะครับแล้วก็ก่อตัวกันมาเรื่อยนะครับ คือถ้าเราไม่เอาไปแขวนใช้มันไม่มีทางที่จะเป็นสีอย่างนี้ละมันไม่ดำลักษณะนี้อยู่แล้วนึกออกไหมครับเพราะว่าตอนแรกๆอ่ะผิวพรรณก็จะเป็นแบบนี้ นี่ ผิวพรรณก็เป็นแบบนี้นี่แรกๆนี่คือไม่สึกไม่อะไรเลยนะคือออกจากกรุมาเนี่ยก็จะมีสีองค์ประกอบแบบนี้ เห็นไหม มีสีน้ำตาลมีสีแดงแสดมีสีดำอะไรก็ว่าไปความหนาความอะไรนี่คือสภาพเดิมๆเลยนะเดิมๆออกมาแบบจากกรุเดิมๆที่ไม่ผ่านการใช้เลยนะ มันจะต้องเป็นแบบนี้นะครับแต่พอถ้าเราเอาไปใช้งานเนี่ยแน่นอนครับเนี่ยองค์เนี้ยใครบอกว่าเดิมผมไม่เชื่อเพราะว่าจากประสบการณ์ผมองค์นี้ไม่เดิมองค์นี้ผ่านการใช้งานมานะครับเห็นปะมีการสะสมของคราบ เหงื่อคราบไขความชื้นอ่ะเนี่ยมันทำให้ดินกรุเนี่ยมันซึมซับพวกกลุ่มไขมัน ติดอยู่นะครับ เนี่ยแล้วก็พวกเหล่านี้มันจะเปลี่ยนสีมันจะเปลี่ยนสีเป็นสีดำแล้วมันจะเกาะตัวแน่นๆมันจะดูเหมือนเป็นสีเอามาทาแต่จริงๆแล้วแข็งแรงมากกรณีพระที่ทำเลียนแบบที่เขาแต่งสีเนี่ยเขาจะชอบมาแต่งเป็นพวกเนี้ยซึ่งมันไม่เหมือนครับมันทำไม่เหมือนยังไงก็ไม่เหมือนเห็นไหม เนี่ยคุณลองดูนะซูมเข้าไปเห็นไหม คือมันมี layer อ่ะมันมีลักษณะ texture มีความขรุขระแล้วก็มีความเก่า คือถ้าเกิดคุณเอากล้อง 1000x ส่องลงไปคุณจะเห็นเลยว่ามันจะมีคราบแบบความเก่าที่มัน เกิดขึ้นจริงๆอะนะครับแต่ถ้าเป็นสีที่ทำตกแต่งอะมันจะไม่ได้แน่นแล้วมันก็จะไม่แข็งแรงแบบนี้นะครับ เห็นไหมเนี่ยทำซอก เห็นไหม เห็นไหมเนี่ยกลุ่มพวกเนี้ยเนี่ยธรรมชาติพวกเนี้ยเนี่ย แล้วเนี่ยบางที เนี่ยมันจะมีพวกสีเนี่ยออกแบบอมขาวแล้วก็มีพวกสีเขียวปะปนมาครับมันมีแน่ครับ พระองค์นี้ผ่านการใช้มาแน่นอนนะครับ เนี่ยตรงนี้เนี่ยหนาเตอะเลย ตรงเนี้ยใจผมอยากจะแคะมากเลยนะ แต่เพิ่นพี่เขา นิมนต์แล้วนะครับก็ไม่อยากไปปู้ยี่ปู้ยำอะไรมาก เนี่ยตรงนี้ผมว่าน่าจะเป็นดินกุที่มันฝังตัวนะครับเพราะนี่มันเป็นลักษณะของคราบนี่ตรงนี้มีพลายเงินด้วย พายเงินคืออะไรผมมีตัวอย่างนี่ องค์นี้คือเป็นพระที่เอ้ยไม่ใช่ผิดองค์เว้ย <laughs> นี่องค์นี้ นี่ลักษณะพายเงินนี่ เห็นไหมพายเงินที่มันอยู่ในเนื้อเนี่ยเห็นไหมเนี่ย นี่บางจุดเนี่ยมันจะปูดบางเงี้ย นะครับองค์นี้ก็เหมือนกันผมมั่นใจนะ ถ้าล้างนะถ้าล้างเนี่ยผมเชื่อเลยว่าจะมีพรายเงินเนี่ยก็เป็นเนื้อเงินอ่ะเป็นเงินที่ผสมอยู่ในองค์พระจุดต่างๆเนี่ยซึ่งไม่รู้จุดไหนแต่ที่แน่ตรงนี้หนึ่งจุดละเนี่ย เห็นปะ คือพระองค์นี้ที่ผมบอกว่าเนื้อเขาจะออกไปทางโซนแบบไปทางขาวหน่อยไปทางขาวทางเขียวอะทางขาวๆหน่อยเพราะว่านี่แหละ มันมีกลุ่มแบบผสมเนี่ยองค์นี้น่าจะมีการผสมพวกเงินนะครับประมาณนั้นนะเงินโบราณนะ เห็นไหมเนี่ย คราบที่เป็นสีน้ำตาลสีแสดสีน้ำตาลเนี่ยยังมีอยู่สามารถได้แล้วก็เนี่ยความหนาของเขาเนี่ยเห็นปะมันจะต้องเป็นธรรมชาตินะครับเวลาดูเนี่ย เห็นปะ อันนี้ไม่ใช่ลักนะครับไม่ใช่ลักนะนี่คือสนิมนะครับสนิมที่ก่อตัวนะครับแล้วก็เนี่ยดินพวกนี้ก็คือพวกดินกรุนะครับ เนี่ยดินกรุเห็นไหมคุณเห็นพื้นผิวเขาเนี่ยพื้นผิวเนี่ยถ้าเราไปส่องเนี่ยมันจะมีพวกกลุ่มแบบ แคลไซต์แหละครับพวกไอ้อะไรแคลไซต์แน่นอนครับมันเก่ามาก เห็นไหมแล้วมันจะแห้งแล้วมันมีสีเห็นไหมเนี่ยคุณดูเห็นไหมเนี่ยมีสีน้ำตาลสีแสด เนี่ยครับแล้วก็มันจะก่อตัวรวมกันจะเป็นสีดำนะครับนี่ฐานนี่เดิมๆเลย เห็นไหมแล้วจะมีพวกฝุ่นสีขาวที่เป็นสนิมอะสนิมที่คล้ายๆขาวๆอะเป็นเหมือนแป้งๆอะแล้วพอนานๆมันก่อตัวมันก็จะเริ่มมีพวกสีเขียวปะปนลงมา เห็นไหมเนี่ยดินกรุเนี่ยดินกรุ นะครับ ดูง่ายครับไม่ได้ยุ่งยากอะไรหรอกพระหลวงพ่อเงินน่ะถ้าเกิดคุณเห็นเนี่ย ถ้าเกิดคุณเห็นน่ะคุณจะดูเนี่ยหลวงพ่อเงินบางคลานก็ต้องเนื้อหาลักษณะนี้นะครับไม่หนีกันหรอก เห็นปะ เนี่ยถ้าสภาพไม่ผ่านการใช้นะมันต้องเป็นแบบนี้เห็นไหมเนี่ยคือเนื้อต้องมีหลุมมีบ่อมี มันจะต้องไม่เรียบตึงครับมันต้องไม่เรียบตึงมันต้องเป็นแบบนี้เนี่ย แล้วก็มีหลุมตกทรายไหมเนี่ยมีเม็ดกรวด มีทุกองค์นะผมเห็นนะพระแท้ส่วนใหญ่จะมีทุกองค์เนี่ยถ้าไม่ผ่านการใช้อะถ้ามันยังไม่ได้หลุดหลอไปไหนเนี่ยเห็นไหมมันจะมีเม็ดกรวดฝังอยู่เราเห็นได้ เห็นไหมครับ เนี่ยเห็นร่องรอยไหม เนี่ยเห็นไหมเนี่ยถ้าไม่ผ่านการใช้นะครับผิวพรรณจะเป็นประมาณเนี้ยมันจะมีความขรุขระองค์เนี้ยสนิมเขาจะหนาหน่อยถ้าเกิดไม่ผ่านการใช้เนี่ยเราจะแทบไม่เห็นผิวพรรณข้างในเลยแต่ว่าเราจะสามารถเห็นพวกกลุ่มสนิมเนี่ยบนพื้นผิวก็ได้นะครับ เห็นไหมเนี่ยสนิมหนาเตอะเลยเห็นไหมเนี่ยแล้วก็เนี่ยดูดิสนิมที่เป็นออกแบบสีแสด สีน้ำตาลอะไรต่างๆเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยสนิมแบบเนี้ยมันเป็นแบบงานฝีมือมันทำไม่ได้คือถ้าจะทำเป็นชั้นแบบนี้ก็คือมันต้องเอาลักษณะแบบเอาอะไรไปชุบไปทำอะไรอย่างเดียวถึงมันถึงจะได้เป็นลักษณะแบบอย่างเงี้ยแต่นี่คือสนิมมันแบบ เขาใช้งานมาจริงๆนะครับแล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยองค์นี้สบายใจครับสบายใจมากๆแขวนสบายใจเลย องค์นี้ก็คือจริงๆแล้วก็สวยสมบูรณ์นะสวยแบบเนี้ยสังกตงสังกติใจจีวรเขาติดหมดนะ เนี่ยเขาติดหมดนะ เห็นปะค่าพระองค์ประกอบครบนะครับ เนี่ยมีตรงนี้นิดเดียวเองเนี่ยจมูกเขาเทไม่เต็มเนี่ยนะครับนะ เนี่ย ริมฝีปากลงริมฝีปากล่างเนี่ยตาก็แบบเป็นปีกช็อตลึกนะครับเนี่ยที่สนิมหนาเตอะอะไรรวมที่นั่น นะครับอันนี้มาดูร่องรอยเนี่ยที่เขาสึกเนี่ยที่ผมบอกว่าเนี่ยเห็นไหมสึก เห็นไหมเนี่ยมีหลุมเขาเรียกว่าหลุมตกทรายหรือว่าหลุมที่มีเม็ดกรวดฝังเห็นไหมบนหน้าผากเนี่ยมีเลยเนี่ยชัดเจนเลยเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมครับ เนี่ยแล้วร่องรอยเนี่ยตรงเนี้ยคือถ้าเวลาสึกเนี่ยการสึกเนี่ยมันก็คือ การเสียดสีการเสียดสีไม่ว่าจะเสียดสีกับผิวเสียดสีกับเนื้อหรือเสียดสีกับอะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นมันจะต้องเป็นลักษณะแบบค่อยเป็นค่อยไป นึกออกไหมครับไม่ใช่สึกโดยการที่จงใจสึกโดยการใช้ กระดาษทรายหรือว่าใช้อุปกรณ์อื่นๆในการตกแต่งเพื่อให้พระองค์นั้นดูสึกนะครับมันจะมีร่องรอยนะครับจำไว้พระหลวงพ่อเงินร้อยทั้งร้อยเลยถ้าเกิดมีลักษณะรอยขัดเนี่ยคุณต้องดูก่อนว่ามันเกิดจากอะไร นึกออกไหมครับ บางครั้งเป็นการจงใจขัด คือมันจะมีองค์ประกอบความเป็นพระแท้มันต้องครบถ้วนครับแต่องค์นี้เห็นไหม เป็นการสึกแบบสึกจริงๆสึกแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับ เห็นไหมเนี่ยหลุมกรวดกรวดเบ็ดเบลเลอร์เลย เนี่ยมีหลุมกรวดมีอะไรต่างๆเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยถ้าบริเวณนี้ไม่ผ่านการใช้มันต้องเป็นแบบตรงนี้นี่แบบตรงนี้เลยต้องเป็นแบบนี้ทั้งองค์แต่เนี่ยพระองค์เนี้ยใช้มาสึกนิดหน่อย สึกนิดหน่อยแต่ดูง่ายครับสบายใจครับแขวนได้เลย อ่ะประมาณนี้ องค์นึงอ่ะ ดูแบบเนี้ยดูคลิปผมอาจจะแบบประมาณ20นาทีใช่ป่ะแต่ว่าจริงๆมันได้เห็นทุกซอกทุกมุมนะถ้าเกิดพี่ๆเพื่อนๆอ่ะเอาดูอ่ะผมว่าผมค่อยๆไปในการพิจารณาเนี่ยแล้วผมเชื่อว่า พี่สามารถเอาลักษณะพระเนี่ยไปใช้ในการเปรียบเทียบได้ถ้ากรณีพี่มีใครสักคนน่ะมาเสนอขายพระหลวงพ่อเงินบางคลาน เนื้อหานะครับจะไม่หนีกับองค์นี้แหละครับกรณีพระที่มีลักษณะเนื้อเหลืองเปิดเปิดสึก เนื้อเหลืองเปิดอะคือสึกหมดนะครับพระที่ออกจากกุมาคือ เนี่ยอย่างองค์เนี้ย คือลักษณะขี้กุน้อยเนี่ยแต่ไม่ผ่านการใช้เลยผิวเขาจะต้องเป็นแบบนี้นะครับบางคานก็ต้องเป็นแบบนี้ครับ มันจะไม่มีทางที่เป็นแบบอย่างนี้นะครับไม่มีนะครับผมบอกไว้ก่อน เดี๋ยวผมหยิบตัวอย่างให้ดูสักองค์นึงเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง องค์ครูนี่ เนี่ยส่วนใหญ่ที่เจอนะครับบางคานเนี่ยจะมีสภาพเนี้ยเนี่ยแล้วเป็นสีแบบแต่องค์นี้เก๊นะองค์นี้เก๊นะองค์นี้แท้นะ เนี่ยจะปีสภาพแบบนี้แหละครับเป็นลักษณะแบบสึกๆเนี่ยแล้วมีที่เบ้าที่เขาแต่งอะไรต่างๆนะแล้วคุณดูผิวนะเดี๋ยวผมให้ดูผิว เนี่ย เห็นไหมองค์เนี้ย มีร่องรอยการตกแต่งเห็นไหมครับมันจะไม่ได้เป็นการสึกแบบค่อยเป็นค่อยไปเห็นไหมเนี่ยทิ้งร่องรอยไว้ ทิ้งร่องรอยไว้แน่นอน เนี่ยขี้เบ้าก็ไม่ธรรมชาติเนี่ยไอ้ขี้สนิมขี้เบ้าตามซอกอ่ะมันไม่ธรรมชาติมันดูได้ไม่ยากเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยทิ้งร่องรอยไว้ เนี่ยพระพวกนี้มีการปัดแต่งนะครับปัดแต่งเนื้อแล้วคุณดูผิวพรรณดูดีๆเขามีการเคลือบนะครับโลหะที่ไม่ได้เคลือบจะแตกต่างกันมากนี่ เห็นไหม นี่คือโลหะแห้งๆนะครับเดิมๆเนี่ยไม่ทิ้งร่องรอยอะไรไว้เพราะมันมีการสึกแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับเห็นไหม แต่อันเนี้ย คุณลองดูแล้วกันพระที่คุณมีในครอบครองคุณลองดูอ่ะมันไม่ผิดจากคำที่ผมพูดหรอกครับ นะเชื่อผมเถอะ มันไม่ผิดจากคำที่ผมพูดหรอก เนี่ยลักษณะ เนี่ยถ้าพระที่ไม่ได้ผ่านการใช้เลยนะแบบทรงลักษณะเนื้อเหลืองนะนี่ ยังไงเนี่ยผิวพรรณก็ต้องเป็นแบบนี้ครับเนี่ยอย่างนี้เลยเนี่ยคืออันนี้ก็ใช้นะนี่ก็สึกไปบ้างนะ ถ้ากรณีที่มันไม่สึกเลยนะไม่สึกเลยไม่ใช้เลยนะเนี่ย นี่ดีกว่าเอาสังกระจายองค์นี้ดีกว่าไม่ใช้เลยนะไม่ใช้เลยไม่สึกเลยนะนี่ เห็นไหม บางคานก็ต้องเป็นแบบนี้เนี่ยอันนี้ไม่ใช่รอยขัดนี่เป็นรอยแต่งเป็นรอยแต่งหุ่นเทียนนะเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยเป็นรอยปาดหุ่นเทียนนะครับ ผิวคุณต้องเป็นแบบนี้นะครับร้อยทั้งร้อยครับเชื่อผมเถอะ เนี่ยร้อยทั้งร้อย เนี่ยผิวพระที่ไม่ผ่านการใช้เลย เห็นไหม คุณเชื่อผมเถอะผมไม่โกหกคุณหรอกคุณเชื่อผมผมโกหกคุณไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา เนี่ยแต่ถ้าพระที่ผ่านการใช้นะร้อยทั้งร้อยเป็นแบบนี้แล้วสภาพส่วนใหญ่จะดำๆแบบนี้ด้วยนะครับ อ่ะประมาณนี้เดี๋ยวคลิปยาว โอเค นะครับผมเชื่อว่าพี่ๆดูคลิปผมเนี่ย น่าจะเริ่มดูหลวงพ่อเงินเป็นแล้วล่ะนะครับพี่ใจง่ายเมื่อก่อนผมเคยสะสมผมใจง่าย คือ ยังไงอะผมไม่อยากให้พี่ใช้ตาในการพิจารณานะครับเงินพี่เป็นเงินที่แท้พี่จะหามาด้วยความลำบากลากเย็นยังไงผมไม่ทราบอะแต่ที่แน่เงินพี่แท้แน่ๆเพราะฉะนั้นอะพี่ต้องดูพระที่พี่ถูกใจและพอใจชอบใจเท่านั้นนะครับพี่ก็ซื้อมันเป็นความพึงพอใจของพี่เท่านั้นเองนะครับแต่ที่แน่แนวทางของผมอะที่ผมพิจารณาที่ผมจะฟักกระตังซื้อคือจะย่องอยู่ในเกณฑ์เหล่านี้ที่ผมทำคลิปมาให้ดูต่างๆนะครับ ประมาณนี้ใช้ในการเปรียบเทียบแล้วก็เป็นไปได้ถ้าบางคารมันเหนื่อยนักบางคารมันเหนื่อยนักอยากแขวนพุทธคุณ ที่เป็นพระที่หลวงพ่อเงินท่านปลุกเสกยังมีอีกหลายกรุนะครับราคาสบายกระเป๋าด้วย นะครับไม่ต้องเป็นเหนื่อย ซื้อมากี่องค์กี่องค์ก็เก๊ซื้อมากี่องค์กี่องค์ก็เก๊นะครับ เล่นพระแท้ครับแต่อย่าไปเล่นพระแพงเชื่อผมนะครับ โอเคคลิปนี้เนื้อหามันดีแชร์ให้เพื่อนๆดูบ้างนะครับกดติดตามกดแจ้งเตือนนะครับ กดถูกใจคนละไลค์เนาะกดถูกใจกันหน่อยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามีองค์ไหนยังไงแบบไหนเดี๋ยวมาดูกันนะครับโอเคครับผมคลิปนี้แยกย้ายครับสวัสดีครับ